กลับมาแล้วนะฮะในรายการช่วยแชร์ในแอมไซแอมนะครับตอนนี้เราขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับพี่ป๊อบ ปองกูลสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหสบายดีนะครับพี่
สวัสดีครับแบงค์
สบายดีนั่งสบายดีนะครับ
นั่งสบายผมเต็ม
โอเคนะฮะ
ผมเป็นพวกเต็มที่อยู่แล้ว
เต็มที่นะครับ
นั่งที่เต็มตลอดอะไรอย่างเงี้ย
นะเอาหมอนอะไรมาก็ได้นะครับพี่ป๊อปครับโอเคครับผมโอ้
ได้เหมือนกันนะครับโอเค เดี๋ยวเผื่อ
เดี๋ยวนี้เดินสายโปรโมทสิ
มันอ้วนไปปะวะ ไม่อ้วนหรอกนะ
ไม่ครับพี่ไม่โอเคครับกำลังดี
ถ้ารู้สึกว่าอ้วนก็คือทีวีคุณเป็นจอวายครับ
<laughs> ทีวีน่าจะมีข้อบกพร่องแล้วพี่น่าจะมีปัญหา
มันมีปัญหาจริงๆ เพราะแบงค์เห็นเราอย่างนี้แบงค์จะไม่รู้สึกว่าเราอ้วน
ไม่ครับ
ไม่
เฉยๆปกติ
โอเค
ครับผม
ดีแล้ว
<laughs> มาถึง ข่าวแรกกันบ้างครับหลายๆคนงงมากแล้วก็สงสัยมากครับพี่ป๊อปครับนะฮะข่าวแรกขึ้นมาเลยครับผม
ฮะ ครับ ครับ
ป๊อบ ปองกูลศิลปินเดี่ยวเนี่ยงงครับหลายๆคนงงกันมากครับยังไงครับทำไมถึงมาออกเป็น
อ้าวไม่เป็นงั้นโอ้ทำไมเป็นงั้นล่ะ
ศิลปินเดี่ยวได้ครับพี่ป๊อปครับ
ถูกต้องแล้วฮะก็จริงๆอัลบั้มนี้ออกเป็นอัลบั้มเดี่ยว
อัลบั้มเดี่ยวเลย
เป็นการพูดคุยกันแล้วก็
ครับผม
หนึ่งคือ Calories บาบานหมดสัญญา
ครับผม
ครับสองก็คือผมมี message ที่ผมอยากจะบอกส่วนตัวของผมเอง
ครับผม
ในอัลบั้มที่เราอยากจะทำแล้วก็ ใน message นี้บางทีผมไม่แน่ใจว่าวินเขาจะรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าแล้วเวลาทำออกมามันอาจจะดูเป็นเหมือนแบบ
ครับผม
ไปดึงเขามาอยู่ใน message เรามากไปอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ลองพัก
ครับผม
Calories บาบาแล้วก็ ลองพูดในสิ่งที่เราอยากพูด
ครับผม
เนี่ยฮะ
ครับสำหรับอัลบั้มนี้ครับพี่ป๊อปอยากจะบอกอะไรกับแฟนเพลงครับ
จริงๆผม message ที่ผมรู้สึกในช่วงปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผมอยากให้คน
ครับ ครับผม
ชินกับความรักให้ใช้ความรักให้มันบางคนจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าความรักมันอยู่ตรงไหนมันรู้สึกแห้งแล้งไปหมดเลยมองไปมีแต่คนแบบทะเลาะเกลียดกันอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่ในทุกที่ครับ
อืม ครับผม ครับ ครับผม
มันเหมือนไม่มีใครไงก็มีเธอจริงๆแล้ว ท
อืมี่
ในคำถามของเชนวีที่ถามเนี่ยไม่มีใครยังไงก็มีผมเชื่อว่าทุกคนต้องมี
ครับ ครับ อ่า
สักคนหนึ่งที่ส่งความรักให้เราอยู่ตลอด
ครับ อาจจะไม่ใช่เป็นบุคคลอาจจะเป็นสิ่งของอาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
หมาแมวอย่างที่น้องแบงค์บอกก็
ใช่ ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะโอ้โหนะครับผม
ถูก ใช่ฮะ
ได้รู้เรื่องราวกันไปแล้วนะครับผมก็คือพี่ป๊อปอยากจะถ่ายทอด
น่ะ
message ของตัวเองนะถึงออกมาเป็นอัลบั้มเดี่ยวนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ ตัวต้วมครับ
ฮะพาดหัวข่าวที่2มาเลยครับ นะฮะมาแล้วฮะตอนนี้เดินทางอยู่ครับพาดหัวข่าวเราป๊อปถึงเวลาจัดหนักแสดงความต้องการทางดนตรีครับนอกจาก
เดี๋ยวคำถามมันดูแบบ
แสดงความต้องการทางดนตรีครับพี่
แสดงความต้องการทางดนตรีใช่ป่ะโอเค
<laughs> ใช่ฮะ ดนตรีของอัลบั้มเดี่ยวนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ คือผมจะเป็นคน ชอบเพลงสไตล์นี้
ครับ
คือตอนแรกที่ผมได้ทำเพลงเนี่ย
ครับผม
ถ้าใครเคยได้ฟังในช่วงที่ผมเป็น First Stage Project เนี่ย
ครับผม
เพลงผมมันก็จะเป็นแบบเพลงออกมา
ครับ
soul หน่อย
อ๋อ
มี ความมีรายละเอียดของดนตรีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพอในตอนที่เราได้มาทำเองเราก็เลยดึงความชอบที่เราเคยชอบไว้ออกมา
ครับ ครับ
present
ครับผม
ซึ่งมันก็ออกมาเป็นดนตรีที่แบบที่ได้ยินกันทาง back กันอยู่เนี่ยฮะ
ครับผม ครับ
แล้วก็มันจะไม่เหมือน Calories Baba
ครับ
มีส่วนไม่เหมือนอยู่เยอะครับ
เออก็เป็นตัวเราเองมากขึ้น
ถูกต้องครับ
นะฮะพี่ป๊อปนี่ดูแลทุกขั้นตอนเลยไหมครับพี่ สำหรับเรื่องราวทางดนตรี
ถ้าเปรียบเทียบให้มันชัดก็ อัลบั้มเหมือนเป็นการทำอาหารจานหนึ่งออกมาเสิร์ฟคนเนี่ย
ครับ ครับผม
ผมลงไปถึงขนาดหาปลาครับ
หาปลาถือว่าเป็นขั้นตอนแรกเลย
ปลูกผักหาปลาเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่มันอยู่ในหัวเราบางทีผมบอกไม่ได้ผมก็ต้องบางทีผมอยากได้ใครเล่นผมก็
อย่างนั้นเลย ครับ เออ
ต้องไปติดต่อผมเองอะว่าแบบ
ทำเองเลย
ใช่ฮะ
ถ้าเปรียบเทียบเป็นอาหารครับอัลบั้มชุดนี้เปรียบได้กับอาหารแบบไหนครับพี่
ตำซั่วฮะ
ตำซั่วครับ
แม่ถามเร็วแล้วผมต้องรีบตอบด้วยไง
<laughs> พี่ตำซั่วก็โอเคครับตำซั่วนี้คือมันรวมทุกอย่างเลยครับพี่
ตำซั่วนะ
เออ
R&B ครับ
โอ้โห
ลูกทุ่งแอนบู
นี่ <laughs> เออโอเคครบทุกรสนะฮะตำซั่วโอเคใส่พริกเยอะไหมฮะตำซั่วจานนี้
นี่มีโมนะฮะ <laughs> โอ้โหเยอะเลยฮะ
โอ้โหซีซ่าเลย แหม
พูดเอามาตั้งหน่อยได้ไหม
พูดแล้วน้ำลายไหล
เขามาตั้งแบบคุยกันไปด้วยตั้งกินตำซั่วไปด้วย
โอ้โห นี่โอ้โหพูดถึงเรื่องราวการทำอัลบั้มช่วงนี้คือลงแรงตั้งแต่หาปลาปลูกผักก็ถือว่าทุกขั้นตอนเลย
จริงฮะ
โอเคนะฮะมาถึงบ้านหัวข่าวที่3กันบ้างนะครับผมมาเลยครับ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอแต่ว่าคนมาร่วมแจมนี่เพียบเลยครับ
ฮะ เปรี้ยวเลยฮะ
เต็มไปหมดเลยครับอย่างพี่อ๊อฟปราโมทประธานก็มาเหมือนกัน
ฮะ ใช่นี่เตะบอลด้วยกันนี่
นะฮะแต่บอลด้วยกันครับฮานะครับคนนั้นยิงเข้าเต้นแบบโอ้โห
ฮะ ฮามากครับ ใช่ ผมก็พยายามจะบอกเขาว่าอัลบั้มนี้
ครับ
ซีเรียสนิดหนึ่งนะโมด
ต้องบอกเขาว่าซีเรียส
ซีเรียสนิดหนึ่งนะโมด
<laughs> ผมไม่เคยเห็นเขาซีเรียสเลยนะ
ก็ทำได้ก็ทำได้
ฮะ
แล้วก็คือความยากของอัลบั้มนี้เนี่ยคือการมันโจทย์มันคือผมต้องการคนที่จะมา
ครับ
featuring อยู่แล้ว
ครับผม
แต่เราไม่ได้เราต้องการคนที่ตอบสนองกับเพลงนี้ได้ด้วยแล้วก็จริงๆแล้ว
ครับ ครับผม
ตอนที่นั่งคิดนั่งอะไรเนี่ยมันยากมากครับกว่าที่จะได้เป็น3คนนี้
อ๋อมีพี่ประโมทนะฮะมีพี่โกวงดอสแล้วก็อีก
ใช่ กบวงโดสแล้วก็ คุณเจนิส
เนี่ยใครครับพี่นี่เขาคือ
ก็เขาจะเป็นนักร้องที่เป็นคนฟิลิปปินส์ที่ร้องเพลงดีมากอยู่
ครับ ครับผม
ในแจ๊สผับบ้านเราอะไรเงี้ยครับ
พี่ป๊อปไปเจอมาได้ไงครับพี่สำหรับคนนี้เจนิส
เขาทำงานกับพี่หนึ่งจักรวาลแล้วผมเคยเห็นเวลาขึ้นไปร้องเพลงกับพี่หนึ่งแล้ว
ครับ
ก็เห็นการร่วมงานเขากับไดโนฟินแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยผมเจอแล้ว
ครับ ครับ
เจอเนื้อคู่ที่พลัดพรากไปนานแล้ว
<laughs> คนนี้แหละ
คนนี้แหละ
โอ้โหแต่ว่ามา
เนี่ย
featuring กัน3คนเลยทีเดียวกว่าจะเลือกมาเป็น3คนนี้เราใช้เวลาขนาดไหนมีตัวเลือกอีกเยอะแยะไหมครับพี่
3 คนฮะ โอ้โห ผมว่ามีประมาณ 3-4 เดือน ในการคัดหาคนที่จะมา featuring นะ
พี่ป๊อปก็เป็นคนคิดเป็นคนเลือกเองอีก
ใช่ครับ
โอ้โห
คือมีการยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกกันอยู่ตลอดเวลาเพื่อ
ครับ
จะให้มันเหมาะที่สุดอะครับ
ครับ
หนึ่งคนที่ยืนอยู่ตลอดคือกบวงโดส ที่ผมรู้สึกว่าในความคิดผมนะ
ครับ ครับ
คนคนนี้ถ้าผู้ชายร้องเพลง R&B อ่ะ1ใน 5ของประเทศต้องมีเขา
ครับ ต้องมีพี่กบวงโดส
ในความรู้สึกของผมนะ
ครับผม
แล้วแต่ความรู้สึกคุณก็เรื่องของคุณ
ครับ แต่ของพี่คือยืนไว้เลยหนึ่งคน
เนี่ย 1ใน 5
ถ้าเป็นเพลงสไตล์เราต้องมีพี่กบก่อนแหละคนแรก
ต้องมีกบนะ
นะครับ โอ้โห พี่ปาโมดมาปุ๊บยังไงครับพี่
ปาโมดมานี่ปาโมดนี่ถือว่าเป็นน้ำท่วมนี่ผ่านมาได้นี่เพราะเขาเลยนะครับ
<laughs> ทำไมครับพี่
เอาคนละปาโมด
คนละปาโมดโอ้โห
ปาโมด
เอาแล้ว <laughs> คนละปาโมดครับพี่
คนละปาโมดเรื่องคือปาโมดเนี่ยเขาคือจริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงโซลนะ
ครับผม ครับ
เวลาเขาร้องความหนักแน่นดุดันเนี่ยเขามีอยู่ซึ่งเนี้ยเราต้องการ
ครับ ครับผม
คือกบก็จะเป็นแบบแนวแบบ soft หน่อยอะไรเงี้ยแนวสวยๆร้องสวยๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
เราก็ต้องการมีปาโมด
ครับ
แล้วก็พอมีทั้งสองอย่างเราต้องมีผู้หญิงที่เข้มแข็งอลังการ
เห็นบอกว่ายังไม่เคยคุยกับจานิสเลย
คุยไม่รู้เรื่องครับ เขาพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว
<laughs> เขาเป็นคน เขาเป็นคนฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้แล้วทำงานร่วมกันยังไงครับคราวนี้เราไม่ได้คุยกัน
ใช่ ให้เขาเข้าห้องอัดอย่างเดียวเลยครับเจนิสเชิญ
ใช่
เชิญเจนิส
ลอง
ลองเย่โอเคเจนิส come back home
โอเค <laughs> เป็นอย่างนี้นะฮะ
ใช่
โอ้โหแล้วอย่างนี้ featuring กันเยอะมากนะฮะถือว่าเป็น4คนร้องร่วมกันเลยแล้วแบ่งกันยังไงครับพี่
ฮะ ใช่ฮะ เขาใครมาก่อนเอาก่อนครับ
โอ้ครับโอ้ใช้วิธีนี้
วิธีนี้จริงๆอ่ะคือใครมาก่อนเข้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเลือกลายคัดลายกันที่หลังก็ผมเนี่ยเข้าที่หลังสุด
ครับ ครับผม ครับ
ไม่มีอะไรให้ลองแล้ว <laughs> ผมร้องได้แต่ลายหลักของผมเนี่ย
<laughs> ให้ร้องเลย โอ้โหนะฮะ
หมดแล้วฮะ
สำหรับเนื้อเพลงนี้นะมีคนร่วม featuring เยอะแยะเลย แต่ว่าเนื้อหาของเพลงจริงๆครับพี่ป๊อปครับพูดถึงอะไรครับผม
ฮะ ฮะ เนื้อหาก็จริงๆประเด็นมันคือสิ่งที่ผมคิดนั่นแหละผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีคนคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆแต่บางทีอาจจะมองไม่เห็นบางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นแม่บางทีคนนั้นอาจจะเป็นพ่อเพื่อน
ครับ อ๋อ น่า ครับ ครับ ครับ
แฟนในวันที่เรามีคนอื่นเนี่ยคนคนนี้อาจจะมองไม่เห็นเลยถูกคนอื่นบังมิดเลย
ครับ โอ้ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
แต่ในวันที่ไม่มีใครคนนี้จะชัดขึ้นมาทันทีอยากให้ทุกคนลองนึกดูว่าจริงๆแล้วคนคนนั้นมันคือใครครับ
โอ้โห ครับพี่
นะฮะ
โอ้โหพี่ขนลุกเลย
เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
<laughs> ไม่ใช่ปวด
อ๋อ
<laughs> นี่คือโอ้โหลึกซึ้งพี่ลึกซึ้งชอบครับชอบ
ชอบเนี่ยโอเคโอเคดีดีชอบขอบคุณมากครับ
โอ้โห นะฮะโอเคเจาะลึกถึงเรื่องราวของซิงเกิลกันไปแล้วนะครับผมนะฮะมาพูดถึงเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่านะฮะมาเลยครับ
ดีฮะ
ป๊อปจับไข้ MV 3 ฤดูร้อนฝนหนาวทำไมจัดมาครบทุกฤดูเลยครับพี่
ฮะ นั่นน่ะสิครับ
ครับผม <laughs> มาหมดหิมะตกด้วยฮะแดดออกฝนตกมีครบเลย
ฮะ คนถามผมหลายคนว่า
ครับ
นี่ไปถ่ายที่ไหนเกาหลีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันสวยงามครับ
ใช่บอกได้เลยตลาดรถไฟเนี่ยเองครับ
ตลาดรถไฟ
ฮะไอ้ที่เห็นว่าเราหนาวๆที่เห็น
ใช่เป็นใช่ตรงโกดังไหมครับพี่
ใช่ฮะ
ครับผม
เนี่ยที่เห็นที่เห็นเป็นหนาวๆเนี่ย
ครับผม
เนี่ยฮะ
นี่ถ่ายตอนไหนครับ
เที่ยงครับ
เที่ยงเลยแดดเปรี้ยงๆเลย
จริงๆมันต้องมีผ้าพันคอ
อ่า
มีผ้าพันคอเนี่ย
ครับ
พอถ่ายซีนหนาวเสร็จเนี่ย
ครับ
เห็ดขึ้นคอเลยครับ
<laughs> ตุ่มโอ้โหพื้นชื้นนะฮะ
โอ้โหชื้นเลยแหละ เรียกได้ว่าชื้นเลยแหละ
โอ้ โหมีครบ3ฤดู
ครบครับ
แล้วแบบซีนไหนถ่ายยากสุดน่าจะเป็นหิมะป่ะครับพี่
ซีนฝน
ซีฝนเลยฮะ
ใช่เพราะว่าเขาก็ต้องมีรถน้ำมาใช่แล้วลุงเหมือนแฮงค์มา
โอ้ มาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยนะฮะ ครับ
ลุงยังไม่ได้ฉีดลุงฉีดแล้วไอ้ตอนพอฉีดมาเสร็จเปียกทำไงอ่ะเอาเสื้อไปรีดดิ
ลุง ทำไมคือลุงมาไม่ได้ฟังเลยลุ
ยาก ไอ้ลุงแฮงค์มา
งแฮงมา
อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาก็แฮงค์มา
โอ้โห มาถึงฉีดเลย
ก็ฉีด
โอ้โหนี่ฮะนี่ฤดูฝนนี้
นี่ อันนี้ฤดูฝน
ครับผมแม่ลุงนี้เป็น
นี่อันนี้หนาวเลยนี่เกาหลีเลยนะ
ผมว่าต้องร้อนมากแน่เลยพี่
น้ำตาจะไหลพอเห็นภาพ
โอ้โห
เราผ่านมาได้แล้วอ่ะ
นี่เราใช้วิธีการทำยังไงพี่หิมะนี่เราทำโฟม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกโฟมอะไรแต่ว่าผมในความรู้สึกผมเหมือนแฟบเหมือน ผงซักฟอกเหมือนผงซักฟอก
เหมือนแบบ ผงซักฟอกนะครับพี่
ของผมมันไม่เท่าไหร่ผมในความรู้สึกผมไม่เท่าไหร่ไอ้พวกไอ้เครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นกลองจริงเบสจริงกีตาร์จริงเนี่ยไอ้พวกนั้นนะวิ่งหลบกัน
ครับ
<laughs> กลัวจะพัง
เวอร์พังนะฮะ
กลัวจะพังครับ
โอ้โห ออกมาแล้วนะครบเลยทั้ง3ฤดูนะครับนี่เราควบคุมอีกไหมครับพี่เรา
ฮะ อันนี้เป็นทางฝั่งเขาคิดเลยครับ
ครับผม
ก็คิดมาจะเป็นมะม่วงเลยครับสามฤดู
ครับผม <laughs> เต็มที่เลยถือว่าเป็นความรักแบบ3ฤดูไหมครับ
ใช่ ฮะ
นะฮะ โปรดิวเซอร์ของเราบอกว่า
ฮะ
สำหรับเรื่องราวของดนตรีครับเป็น full band เลยเต็มที่เลยครับพี่
ใช่ เต็มที่
มีอะไรบ้างฮะ
อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือเป็นวงที่ผมใช้ในงานแสดงจริง
ครับผม
ใช่ครับก็ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในเพลงนี้มัน
ครับ
present ออกมาในการแสดงสดได้หมด
อืมฮะ
คือเป็น band ที่เราใช้จริง
ครับ
แล้วก็เล่นได้จริงครับ
คือขนมาเต็มที่เลยนะสำหรับอัลบั้มเดี่ยวชุดนี้
อ่า ใช่ครับ
นะครับผมโอ้โหทำงานแสดงว่าทำงานร่วมกันได้ง่ายเลยเพราะว่าเป็น band ที่เราร่วมเล่นกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับเป็น band ที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่จริงๆเป็น
ครับ
band ที่เราใช้ตั้งแต่แคลอรี่ใช่ครับ
ครับผมแล้วสไตล์ดนตรีครับที่เป็นตัวของพี่ป๊อปมากขึ้นเนี่ยเรามี
อืม
sound ของอะไรสอดแทรกเข้าไปที่เป็นแบบใหม่บ้างครับพี่
sound ที่เป็นแบบใหม่ จริงๆแล้วมันย้อนกลับไปเป็นสิ่งที่เราชอบอย่างที่เราคุยกันไว้อะ
ครับ
มันก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็น modern ของดนตรียุคปัจจุบันกับความที่เราจะดึงความวินเทจบางอย่างเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
ซึ่ง sound พวกนั้นบางทีมันก็อยู่กับการบันทึกเสียงแล้วก็การ mix บางอย่างเพื่อจะ present
ครับ อืม ฮะ
ให้มันสมดุลกันยังไงระหว่างความ modern กับความวินเทจอะไรเงี้ยครับ
ครับผมออกมากลมกลืนโอ้โห
ในความรู้สึกผมนะว่าผมว่ากลมกลืนนะทางบ้านเป็นยังไงก็ส่ง
กลมกล่อม ครับ
SMS เข้ามาบอกได้ครับ
ครับ ส่งมาได้นะครับผมกลมกล่อมเลยทีเดียวกับตำซั่วจานนี้นะฮะ
ฮะ ตำซั่ว เชิญตำซั่วจ้ะ
<laughs> นะครับมาถึงบ้านข่าวที่5กันบ้างครับ อะไร
Come on
วู้ฮู้ป๊อปขาขึ้นคลอดรายการชวนชิมครับพี่พูดถึงรายการนี้หน่อยฮะ
<laughs> ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ป๊อปเราชวนชิมยังไงครับพี่
คือจริงๆใน White Music อะครับ
ครับ
ในค่ายของผมเนี่ยเขาก็จะมีการตามติดการทำงานของพวกเราซึ่งตามกันบ่อยแล้วจนเขารู้สึกว่าจริงๆแล้ว
ครับ อ่า ครับ
มันไปทำอย่างอื่นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันลองพาไปแบบหาอะไรกินรอบๆตึกที่เราทำงานอยู่บ้างไหมอะไรเงี้ยก็จะพาผมก็พาไปก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้สาระอะไรกันเท่าไหร่
อืม ครับ อ่า มีอะไรฮะแถวนั้นมีอะไรอร่อยครับพี่
จริงๆตึกแกรมมี่แถวอโศกอ่ะ
ครับครับ
มันจะมีร้านอาหารอร่อยเยอะมากซึ่งผมเองเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยรู้ผมก็จะกินอะไรที่ผมกินอยู่ทุกวันกินอะไรที่แบบ
ครับผม เออ เออ
ในการถ่ายเทปพวกนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่มันแอบแฝงซ่อนอยู่เยอะแยะไปหมด
อ๋อ เอ้ามีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปชมครับผมโอ้โหมีมาให้ดูด้วยนะฮะ
สวัสดีครับป๊อบปอง
นี่ไง
นี่เลยพี่
กูลนะครับหลังจากที่เราอัปเดตเรื่องเพลงกันมา
นี่ไงผมเองอะ
ที่จริงแล้ว
ระยะหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
ผมนึกว่าพี่ป๊อปเนี่ยจะเป็นคนที่รู้จักร้านอาหารอร่อยอร่อยเพียบเลยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
วันนี้ก็จะพามาชมไลฟ์สไตล์ของป๊อปนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาเรามาตึกเนี่ยนอกจากมาเรียนร้องเพลง
ผมเป็นคนที่ กินอะไรก็ได้ครับ
จะมาคุยประชุมกัน
กินอะไรก็ได้
มันเลยลำบากตรงนี้
แล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ยังเหมือนแบบกะเพรากะเพราก็กะเพรากะเพราทุกวันอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ตอนนี้เที่ยงกว่าพอดีเดี๋ยวพาไปกินกันดีกว่านะจ๊ะ
ใช่
อ๋อ
ร้านนี้คนต่อแถวเยอะสุดนะเดี๋ยว
คือเป็นคนที่ ใช้เป็นมาตรฐานความอร่อยไม่ได้
ต้องลองดูว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นดา
ครับ
เพราะบางทีบางอย่างที่ผมบอกว่าอร่อยเนี่ย
ดาโรตีโอ่ง ซึ่งโรตีส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นโรตีแบบแผ่น
คนอื่นอาจจะรู้สึกไม่อร่อยแต่อะไรที่ผมบอกว่าไม่อร่อยเนี่
อ๋อ
เงี้ยนะวางแปะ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 อันนี้โรตีโอ่งเดี๋ยวสอบถาม
ยเชื่อได้เลยว่ามันไม่อร่อยจริงๆ
นี่ยังไง
คุณพี่นะคุณ
อันนี้
ครับพี่
พี่สวัสดีครับมันต่างกับ
โรตีอันนี้โรตี
นี่อยู่ตรงไหนครับ
โรตีแบบแง้มแง้มแง้มยังไงฮะ
อันนี้ก็อยู่ใน
แฟนๆอาจจะไปทาน
มันมีน้ำมันครับ มีน้ำมัน
เต็นท์ แถวแถวกระโสกเขาเรียกเต็นท์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเต็นท์อัน
รสชาติต่างไหมพี่
ครับ
นี้เขาเรียกว่าอะไร
ต้องลองทานดูครับ ต้องลองทาน
อันนี้ผมระหว่างที่รอเนี่ยคนต่อแถวเยอะมากให้
อ๋อได้คุณครับชิมได้เหรอเฮ้ย
ครับ
มีน้องเนี่ยน้องคนนี้ใจดีมากบอก
ใจดีมากอ่ะ
ครับ
ชิมก่อนได้เลยอ้วนอะไรเงี้ย
ขออนุญาตครับมี คือขอบคุณมาก
<laughs> เขาเรียกอย่างนั้น
เปล่าเขา
คือมัน
ให้ความสนิทสนม
โอ้ โห
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันไม่มีน้ำมันอ่ะ
นี่ก็ทำ มันจะไม่มีน้ำมัน
พาไปกี่ร้านครับพี่พาไปกี่ร้านเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ามันอ้วนต่างกันแค่ไหนแต่ว่า
หลายหลายร้านเหมือนกัน
มีร้านไหนที่ถูกใจไหมครับพี่ต้องกลับไปซื้อ
มันก็จะไม่มีความมัน ที่มันเกินส่วนเกิน
กลับไปกินอีก
โอ้
อร่อยครับ
เยอะนะจริงๆมันจะมี
มาได้ดาดาโรตีโอ่ง
ร้านที่ผมกินกาแฟอยู่เป็นประจำอันนั้นแบบ
นี่พี่ซื้อหลายครั้งยังครับ ครั้งแรก
เขาจะแบบ
ครั้งแรก
โกโก้จะเข้มข้นมากผมเป็น
ชิ้นเดียวไม่เคยพอที่นี่
ครับ
คนชอบกินโกโก้อะไรเงี้ย
ให้น้อยครับ <laughs> บ้า
คือโกโก้เขาจะแบบ มีโกโก้แล้วก็มี
ก็อร่อยครับ
ไอติมโกโก้แล้วก็มี
ครับ
มันจะแป้งก็จะไม่เหมือน
ช็อกโกแลตจริงๆ
ครับ
โรตีมากนะ
แล้วก็มี dark chocolate มีอะไร
คือโรตีมันต้องมีความ
ครับ
คือจัดเต็มอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
ซับซ้อนของมัน
โอ้โหนี่ทำกี่เทปครับพี่
เทปเดียวครับ
เทปเดียวคิดว่าจะมีอีกไหมครับพี่
ไม่น่ามีแล้วนะ
<laughs> อาจจะแบบออกจากละแวกตึกแกรมมี่ครับพี่
อ๋อเดี๋ยวเราไปที่อื่นเดี๋ยวลองทดลองมาฮะเดี๋ยวลองหากินแถวสยามด้วย
โอ้นะ โอ้ได้เลยครับพี่เผื่อเจอร้านไหนแล้วมาบอกผมเลยครับพี่
นะ ผมไปเลยได้ไหมตอนนี้
<laughs> ยังพี่
ดูแบบรอบนอกนี่มันดูมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยฮะ
เริ่ม โอ้ เริ่มหิวแล้วใช่ไหมครับพี่
อืม
โอ้โห โอ้ผ่านไปแล้วนะพลาดหัวข้อข่าวทั้ง5ข่าวด้วยกัน
ฮะ ฮะ
นะครับผมหรือยังไงครับให้พี่ป๊อปครับฝากซิงเกิลนี้หน่อยพร้อมถึงอัลบั้มด้วยดาวน์โหลดยังไงครับผมอัลบั้มออกตอนไหนเต็มที่ครับพี่ครับ
ครับ ฮะ ฮะ ฮะก็ฝากเพลงนี้ไว้ก่อนแล้วกันอัลบั้มนี่อีกประมาณเดือน2เดือนก็จะเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม โอ้มาแล้วนะฮะครับ
คือเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนเป็นเพลงธีมที่เราต้องการจะบอกจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละความรักมันมีอยู่รอบตัวคุณพยายามหามันให้เจอแล้วก็กระจายมันออกไปให้ได้
ครับ ครับ ครับ
นั่นเองนะครับถ้าอยากจะติดตามผลงานอะไรเงี้ยก็
ครับผม
Channel V ได้ครับแล้วก็เข้าไปที่
ครับผม
Facebook White Music ก็ได้เหมือนกันครับ
ครับผม
ดาวน์โหลด
ครับ
เราพูดดาวน์โหลดอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับเต็มที่ครับ
ดอกจัน123 0032ครับเข้าไปได้นะครับแล้วก็
ครับ ครับผมแล้วก็มีไว้ในครอบครองเป็นเพลงของตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๊อปมากๆนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวซิงเกิลที่2เนี่ยอัลบั้มออกมาเดี๋ยวเชิญมาอีกนะครับพี่
คุณแบงค์ครับ ยินดีเลยฮะ
ครับผมอย่าลืม SMS ครับให้ส่งเข้ามาร่วมพูดคุยกันครับเวลาที่ไม่มีใครยังไงก็มีจุดจุดจุดนะฮะมีอะไรก็ได้นะครับพี่ถือว่าความรักรอบตัวเราเลย
มีอะไรก็ได้ครับ ฮะ
นะครับผมทาง SMS ครับ 4221441 ครับขอรางวัลเป็นซีดีจากพี่ไอซ์นั่นเองครับ
I salute you
ครับผมรักกันนะมอบให้ครับช่วงหน้านะครับผมอย่าลืมนะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับอยากฟังมิวสิกวิดีโออยากชมมิวสิกวิดีโออะไรนะครับอยากฟังเพลงไหนนะครับ 022076700 นะครับผมกับ Music Free Day นั่นเองนะครับยังไงตอนนี้ครับเราจะส่งท้ายพี่ป๊อปนะกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยครับความรักแบบ3ฤดูนะครับไม่มีใครยังไงก็มีเธอครับ
โอ้ย
ฝนจะมาหรือไปไม่เคยมีอะไรแน่นอนใจ